นี่อยู่พอดี
ฮัลโหล
เอาพาไปเถอะ
แม่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
นี่ก็
พาไปเถอะ
มามาขอไก่หนะ
มาขอไก่ครับ
แกยังอีก
ไก่บ่ได้ใส่
โอ้ยหมูสูก็ได้เนาะ
แล้วครับ
วันหยุดยามใดแล้วมันยากแต่น้องไก่บ่ใส่หมู
เออเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกัน
โอ้ย โอ้ยห่างเอ้ยเดี๋ยว
ไปกินข้าวแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขายของก่อนนี่ของเขาเอาไป
เอาเอาออกข้างหลังวะ
เดี๋ยวไปเบิ่งญี่ปุ่น
กินข้าวแล้ววะ
กินแล้วแล้ว
ไปจังเอาเอาไปกินน้ำกันตอนเนี้ย
นั่งเล่น โอ้ย
ก็ดีประมาณจังน้อยเดี๋ยวข้าวเดี๋ยว
ไก่มาเขาบ้านมามามา
แม่สาวเลย ไก่แม่สาวเลย
บ่มีแล้วมีแต่ไก่อัน
ไก่กิ่ง
มีแต่ไก่เก่งเลยเนี่ยไก่ตีแสนตีล้านเลย
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มอะไรเพิ่นครับ
ซุ่มไก่ซื้อหยังครับซุ่มไก่
สุ่มไก่
สอเชิดสิงห์
ซอเชอร์ซิง
อืม
สุ่มไก่ซอเชอร์ซิง
แต่ห้องกำลังจะมาเฉือดไก่เพิ่น
อันนี้ว่าท่านอันนี้ศูนย์ศูนย์เพาะพันธุ์ไก่น่วมนี่นี่
นี่
ศูนย์เพาะพันธุ์ไก่น่วมแห่งประเทศไทย
ตัวขายร้อยบาทสามร้อย
ตัวนี้เอาไปตัวนี้ละ
ตัวไหนตัวนี้วะ
ตัวนี้ตัวนี้เออไก่ไก่นุ่ม
อีดีบ่นี่
เออ
นุ่มแท้บ่นี่
นุ่มแท้
หยาบบ่นี่ หยาบบ่นี่
จักเดียวเตะเบิ่งแล้วว่าเดี๋ยวเป็นไก่น่วม เอาเอา
เอาไปยังไงมันบ่ต่อบ่บ่กล้าจับไป
โอ้ย
ไปเกี่ยวไปเหมือนกันมา
เออไปไปนายเนาะ
ว่าเนี่ยบ่ค่อยจับไก่บ่ให้จับไก่เนาะ
ยากแต่น้ำหมูวันหยุด
น่ะทำสิได้ไก่ไก่จนทำสิเอาไก่มากินครับไอ้เพิ่นบ่มีให้ตลอด
อาเห็นเห็นกูเลี้ยงไก่น่วมขายกันมาหาแต่น้ำหมู
ไอ้ไปไหนนี่
โอ้ย ไปไหนล่ะคือจะไปหมด
เอาเอาพันเลยไปแกพันเลยไปเอามาใส่เป็ดที่ล่ะได้อยู่บ่
ไปได้ไปไปไป เดี๋ยวนำก้นไป
ครับผมอ๋อเดี๋ยวออกไปฟาร์มเฮาเลยครับสิออกไปแวะเอาเห็ดอยู่บ้านบ่นี่
โอ้ย สามร้อยเด้อ
เออ
จำไว้นี่ขาข้างหนึงบ่
ไก่เก่งเพิ่นเดี๋ยวไอ้เพิ่นตามไปทีหลังครับเดี๋ยวเฮาเอาของไปหาแล้วกันเอาของไปหาไอ้แล้วกันครับกลับไปเอาเห็ดอยู่ทางบ้านบ่
แม่น
เห็ดที่เฮาเตรียมไว้นะครับอยู่ทางบ้าน โอเคครับต้มน้ำก่อนครับผมเดี๋ยวหลบคนไกลก่อนว่าหันไป
เออ
ไปเป็นมือสังหารมา
อ่าเอ้ยไก่กับไก่กู
เจ้านั่งหากินเลย
ยากรวด ยากทุกอาทิตย์โหลดวันหยุดวันอังคารยามใดนี่น้ำหาแต่ไก่น่วมกู
ว่าแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวไก่เจ้ามือนี่ให้โกตาเลยเจ้านั่งถ่ายกินเลย
ในไก่น่วม
เป๊กถ่ายเลย เดี๋ยวเป็นมือสังหารมาหันครับเพราะจะเฉือดข้อไป เดี๋ยวถ่าน้ำมันห่อนก่อนเดี๋ยวเอาจังสิบคนมาผมเดี๋ยวเตรียมผักเตรียมเห็ดไว้ก่อนครับ
มีหยังเนี่ยพัก
เอาเป็นจ้ะหนึ่ง
เฮ็ดหยังกินนี่ต้มไก่
แม่นชิคเก้นหม้อไฟ
นี่ครับเครื่องผัดครับเนี่ยคือมันพืชมีฟักนะครับพี่น้อง
อันอันนี้แขกรับเชิญครับ
ครับผม
มาจากไหนครับ
คนไทยบ้านนี่ครับรถด่วนมาเถื่อ
เพราะว่า
คนในเมือง คนในเมือง คนในเมืองนะอันนี้บ้านนอก ชนบทอันนั้นภูทรออกมาจากภูทรมาอยู่บ้านนอกเนี่ย
มันมันต่างกันเนี่ย
เตรียมวัตถุดิบครับวัตถุดิบเฮาก็มีนะครับ
เออพูดแล้วมันได้
นี่จะเฮ็ดเฮ็ดก็ดีบางเทื่อก็ใส่บ่ใส่นะครับ แต่ว่าก็สิเฮ็ดไว้ห้านี่เฮ็ด
ว่าอย่างไรรายการฟาร์มด้วยนี่
แนวอื่นนํ อืมห้านี่เฮ็ดอันนี้คือมาจากฟาร์มเลยบ่
เดี๋ยวตรง นี่ครับนี่ครับ
นี่ฟาร์มเฮ็ดนี่เห็นบ่
นี่นะ บ้านห้อง
ครับผม
โอ้ไอ้เพิ่งมาเห็นนี่นี่แต่ว่าได้ยินข่าวว่าตัวเฮ็ดดนนั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อบ่ได้มาเยี่ยมชมเดี๋ยวอะโอกาสข้างหน้าบ่แน่ดิมันมีที่อยู่เดี๋ยวบ่แน่เดี๋ยวมาเรียนเรียนน้ำหนองมัน
Signature ครับ เออน้องสอนอยู่
ยินดีครับยินดียินดีสอนครับ
เออมันเรียนราคาได้มีผลผลิตพอได้พอได้กินเด้พอได้กินพอได้ขายพร้อมดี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 
อย่าขายนะครับ
นี่
นี่ยังขาดขาดตลาดอยู่นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีขาย
อยู่ทงเฮามันก็ดีอยู่เด้เนาะ
ครับผม
เบิ่งดิล่ะ บรรยากาศได้เลยครับ หมัวกินไข่เฮาแต่ไข่แต่ไข่เฮาก็มีต้องไปหาซื้อยากครับก็ซื้อได้ไอ้ทีมเฮาปลูกบ่ค่อยปลูกแน่ก็มีพวกนี้นะครับบ่ค่อยได้ปลูกเนาะเฮาก็ซื้อได้แต่มันบ่แพงดอกคนนี้โอ้ดีดีดีบรรยากาศทีมงานธงนี่ธงครับพี่น้องดงเบิ่งธงธงครับพี่น้องนี่ธงบ้านของคานะครับธงบ้านของคาเฮานี่น้องชายเพิ่นก็มาเฮ็ดมาเฮ็ดเถียงเพื่อนหน่อยเพิ่นแหละเพิ่นน่ะมาอยู่นี่เลยแหละครับเพราะว่าเพื่อนเพิ่นก็อยู่ในทัดไป
ห้องเชือดห้องเชือด
เออทัด
ห้องเชือด
ทัด
เจ็ดไก่
ก็จะทัดทัดไปอีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับถึงเพื่อนเพิ่นอยู่หันเด้อพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเพื่อนหน่อยเพิ่นมันก็ไม่เฮ็ดฟาร์มเฮ็ดฟาร์มหยังอยู่นี่บ่ค่อยดอกมานะครับ ที่ว่าบ่ที่ว่าบอกมาแม่นหยังเนาะ
เมียไม่ออกมา
แม่น ใกล้ๆนั่นแค่นี้บ่ให้ออกมาแม่โอ้ย
คำสั่งเบื้องบนไว้ออกมา
คำสั่งเบื้องบนเว้นจะออกมาเฮาต้องไปเขียนนั่นดิ
เออเขียนใบใบขออนุญาต
เขียนนั่น ใบขออนุญาตก่อน
อืมต้อง
อนุมัติก่อนนี่เออต้องมาได้เอ้ยนายเนี่ยเนาะนี่ก็เครื่องปรุงบางส่วนบริโตะครับ
อนุมัติก่อน ครับผมอย่าไปเอ่อรักเครื่องปรุงนั่นน่ะทั้งสิ้นน่ะ
อาจารย์ว่า อาจารย์ว่าผมขออนุญาตเอาใบมะขามให้สักหนึ่งกำใหญ่นะอาจารย์เด้อ
เครื่องปรุงบางส่วน นี่ครับ
ต้มไก่เขาต้องทาน
เครื่องปรุงบางส่วนนี่เลือดเลือดเขาเอาเลือดไว้น้ำ
ต้มไก่นะครับจากเมนู
เลือดนี่ก็ เอาไว้เอาไว้ไว้ร้อยต่อไปเราต้มแล้วเทใส่ที่หลัง นี่มะขามส้ม <laughs> มะขามส้ม
ทำเปียก
เครื่องมีอย่างแนวครับ
มะขามนี่เขาใส่มะขามเปียกน้ำคา มีคา มีตะไคร่ครับกำลังล่างอยู่ครับนี่กระพริก อันนี้มันคือมะมะเขือสมเขาไม่ต้องใส่ก็ได้ต้มหรือใส่ก็ได้มักน้ำสมๆเนี่ยครับน้ำปลานี่ผงชูรสธรรมดาครับข้างนอกใส่ก็ได้ครับนี่แหละเครื่องปรุงมันทำนี่เดี๋ยวแนวแสบจะบอกทีหลังอีกเดี๋ยวจะบอกทีหลังแนวแสบมีมันมีสูตรแนวแสบอยู่
นี่นะแซ่บอยู่
แต่ที่นี่มันตรงนี้อะปรุงต้มไก่มันตรงนี้ตรงนี้สูตรไผ่สูตรมันรัวน้อง
แม่นๆมันเฮ็ดกับเขาวมันบ่มีสูตรผิดเด้
เออ แต่ว่ามันต้องมีแนวแสบมาใส่ทีหลังมัน
แม่นเฮ็ดกับเขาวมันมีแนวติดผิดครับ
อืมแม่นมันต้องมีแนวแนวมาเติมเติมความอร่อยมันตรงนี้อย่างหนึ่ง
ว่าแต่แซ่บ
มันมีผักนัวบ่ครับ
เองผักนัว
นั่นผักนัวเขาขาดไป
เออเออไปหาเอาเดี๋ยวเขาจะไปหา
ครับผม
เดี๋ยวช่วง
ขาดไปอยี่ดีครับพี่
ทาทาปรุงหม้อทาปรุงหม้อ
แม่นเราต้องไปใส่มันแนวแซ่บมันอยู่บงนี้แหละ
โอ้ใส่ๆที่หลัง นั่นล่ะ
อืมจุดมันจุดจุดก็เลยจุด จุดสำคัญมันจุดนี้มันต้องมันแซ่บหมดนี่
แห้งหรือสดนี่
ฮะ
แบบแห้งหรือแบบสด
เอาแบบสดๆเลยละ
วะ
อืมอย่าไปแห้งเถอะมันแรงมันสิแรง
โอ้ย
ผักบุ้งนี่มีรสชาติ
ใจคนห่อนกับไฟเลยนี่
คล้ายๆผักบุ้งได้กินแล้วตาหวาน
เออ บรรยากาศดีเว้ยนี่ก็ปลูกบักพร้าวไว้แล้วมั้งนี่บักพร้าวน้ำหอมบ่นี่บักพร้าวเฮาบักพร้าวธรรมดาเฮานี่บ่
เข้าบ้านธรรมดานะครับ
ว่าบ้านธรรมดาเฮาพอดีแล้วพ่อใหญ่มากครับบักก๊อตมาปีนเล่น
ไม่ยังต่อยคอยมาปีนนะมา
ลิงเนาะอ้าง
โอ้ยตายให้มันผูกเปีนอนก็ได้เด้อ
เอออันนี้ก็ทาน้ำทาน้ำ
ถ่ายน้ำเดือด
เออมันเดือดแล้วมันจะมันเอาไก่มันลง
ตามันมันจึงเดือดให้มันสูน
หาง
ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านไป อะไรอีหยังบ่ดีกับปล่อยมันผ่านไป
เออให้มันในธรรมดาเนาะแนวมันบ่ดียังจงไว้เก็บไว้เห็นหยังให้มันปวดหัวให้มัน
แมน ปวดหัวเจ้าของเออ
ทุกข์ใจเจ้าของ
มานี่นะครับ เมนูมื้อนี้ของเราเป็นเมนูของ
แบบไง
อ้ายเพิ่นเอามาอุปถัมภ์นะครับ
อุตม
อุปถัมภ์ผู้อุปถัมภ์ผู้อุปถัมภ์
บอกคือนะอุปถัมภ์อุปถัมภ์ไอ้ไก่
อ่ะ
ไก่ขามันอ่อนครับพี่น้องขาอ่อนก็ได้ให้น้องเพิ่นเฮ็ดกิน อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายของการลกขนแล้ว
อ่า
ก็เลยจะขนหน่อยเนาะเขาก็ไม่ร่นไฟออก
แม่นครับ
น้ำคือมันจะหน่อย แล้วก็จะไปคั่วนะครับ ไปครัวไม่ใช่ไม่ใช่ไปไปไปห้องครัวนะ ภาษาไทยภาษาเล่าวครัว แต่ว่าภาษาไทยคือไปไปชำแหละ
ชำแหละ
อืมไปชำแหละ
ช่ำแหละ
ชำแหละ ขยายกิริยาหน่อย
เป็นชิ้นเป็นเป็นชิ้นชิ้น
เป็นตอน
เป็นตอนตอนเอออ่าครับพี่น้องเบิ้งครับไปเลยครับน้ำนี่ก็จะเอาออกนะครับพี่น้องเพราะอะไรบ่
พอแล้วครับ
พอแล้วเอาน้ำนี้ออกเลยน้ำนี้ออกเลยห้องเกิดจะมาเอาน้ำเอาน้ำต้มน้ำต้มมามาค้างโอ้
มาค้างมาค้าง
เอาน้ำต้ม มาไว้รอต้ม
อืม
เออ
มาค้าง
อืมมาค้าง
ตั้งเตรียมผักก่อนนะครับผม เตรียมอะไรครับ เตรียมผักเหลือแตอนนี่แหละ
นี่พักพักพักปรุงหนามัน
ลงแล้วอันนี้คือขา
อันนี้
นี่สิ
ใบมะขามพี่น้องใบมะขามเฮาบ่ต้องให้มันสะออกในในในหม้อเฮามาพันไว้เอาหัวหัวเอาใบตะไคร้ก็ได้ครับ พันไว้บ่ให้มันเป็นไอ้เฮ็ดให้เป็นเหอะหม้องเดียวโลดบ่ต้องให้มันแตกออก มันจะมันจึงน่ากินครับต้มไก่เฮาสุดยอด
นี่นี่ข้างหมอแล้ว
มะเขือส้มเฮาบ่ต้องเฮาบ่ใส่เด้อครับพี่น้อง ไม่ใส่ครับเรื่องมัน เดี๋ยวคั่วไก่ใส่แดด <laughs> คั่วไก่ใส่แดดครับผม เอาแบบชิวๆเลยครับ เอาแบบ real time เลยพี่น้อง นี่ครับไอ้เดี๋ยวมีอันเดี๋ยวมีมีของแท้อีกของของเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวมาใส่ทีหลัง แนวแนวแซ่บ <laughs> สมุนไพรแนวแซ่บ <laughs> ฝากติดตามนั้นนะครับ <laughs> ปวดโพปวดโพ
โอ้พูด
ไก่
นี่นี่คือสิคะ
ไก่ตัวหนึ่ง
เรียกเรียกว่า ไม่มัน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 บ่แม่นไก่ธรรมดาดิ
ก็ยัง
ไก่
ใหญ่แห้ง
มันใหญ่
อืมเอาถ่ายน้ำเดือดเลย
เฮ้ยหอนวันนี้ผมจะมาแนะนำอาหารฝรั่งเศสนะครับ เป็นพริกหยวกโรยพริกป่น <laughs> อันนี้นะครับเป็นพริกหยวกบ้านเฮาเอาไปจีครับพี่น้องจีแล้วก็โรยซอสโรยซอสบ่
แม่นครับ
ร้อย
ร้อยสัวโอ้ยบ่แม่น
โรยซอสอืมโรยซอสแล้วก็ง่าง่าขาวครับพี่น้อง แล้วก็พริกป่นเฮานี่ครับ
งานนี่บ่แม่นงานสร้างบ่พี่
ง่าขาว
ฮะเนี่ย
อืมเดี๋ยวผมจะจัด
งานเขาเนาะ
นี่อาหารฝรั่งเศสนะครับผมนี่จัดให้อันนี้ส้มปลาโด นี่ส้มปลาโดครับ
ทำไมมันถึงโดครับพี่
ฮะหมู
มันเป็นโดเรมีบ่โอ้ย
โด โมแมน
โดน้องเนี่ยเนาะ
เออส้มปลาโดครับส้มปลาโดเพิ่นเอามาเฮ็ดสมนะครับ
โอ้โดน้องเขาอีกแล้วโอ้ย มันคือท็อปมันมันคือท็อปปิ้ง
นี่พี่น้อง อ่าผักหอมแดง
หนักบาดนี่
นี่ครับพี่น้อง อาหารฝรั่งเศสจะบองกลองมองจุ
อีกอีกทีสิพี่
ฮะ
อีกทีสิ
โบได้ ครับผม นี่ไก่ไก่ไก่
ไก่แท้เป็นวะ
ไก่
นั่นมันเนี่ย
มันไก่มันตัวใหญ่
โอ้โหยก็ว่าอยู่
มันเป็นไก่ธรรมดาดิไก่เอาเอาใส่
อ่ะ อันนี้แหละครับ
เอาใส่เลยใส่เลย
ไก่แท้ๆเนาะ
ใส่แท้เลย
อืม
นี่ครับน้ำน้ำกำลังเดือดครับพี่น้อง
นี่แหละครับ
การันตีความแซ่บ
ถ้าบ่แซ่บนี่
เออ
เจอผู้อยู่โรงพยาบาลเนี่ย
แมน
นั่นเป็นอย่างที่ไปอยู่
คันคันหยอดหยอดใส่ปากคือกิน แต่คันหยอดใส่หู
เออหูดิฟลุงลวงโอ้
พวกหาเด็กดักเลย
อืม
เออ
เนี่ยครับสามตัวโลประมาณคือตัวเดียวโลอีกแหละ
ตัวเดียวโลยนะครับผม
อ่าแม่นแหละครับ ตัวเดียวโล
นี่ บอกแล้วว่าไก่อันศูนย์รวมเพาะพันธุ์ไก่ไก่นวมชั้นดีนี่ของแท้แซ่บ
มามาจากผู้ประถมภ์
เออ
นี่ผู้ประถมภ์มือนี่
โสเชียสิงห์สนับสนุน
นั่นแหละครับ
ศูนย์พัฒนาไก่นวมนี่ของแท้
วันนี้เฮาก็สิเอาเอามา
บอกแล้ว
พัฒนาเด็ก
ใส่ครับ เมนูฟาร์มเฮาครับ
เมนูฟาร์มเฮาฟาร์มเห็ด
พัฒพัฒนาพัฒนาให้ดีขึ้นวะ
เออพัฒนา
ฟาร์มเห็นอย่างน้อยมื้อนี้ฟาร์มเห็นอย่างน้อย
พัฒนาไก่นวมไหมเออให้แข็ง
ว่าว่า
ให้แข็งให้หยาบให้เหนียว
มื้อนี้
พัฒนาเด็กเล็กเลย
อันไก่กะสิไปกินเห็ดอยู่ในหม้อไว้
เมียน
มันจะได้ฮะ
บอย บ่เมียนเห็ดเสียมาใส่นี่เออบ่แม่นไก่สิไปกินเห็ด
โอ้ เมื่อ
เออ
เห็ดกระดง
นี่พี่น้องนี่ครับ
เห็ดเอามาใส่กับไก่โอ้ยเนาะ
อันนี้ครับนี่ครับ นี่ผมจะโฆษณาให้ผมจะแนะนำแนะนำพี่น้องนะครับจังหวัดยโสธรเฮานี่แล้วครับพี่น้องเว้ยอีสีขาวนี่นะนี่สีขาวหันหัวไปทีมันจอดยังอยู่นี่นี่ครับพี่น้อง ฟาร์มเห็ดฟางครับ น้องข้าวใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับเฟซบุ๊กนี่อย่างนี้น้อง มีมีมีเฟซบุ๊กปะ
ซื้อภาษาอังกฤษ
โอ้ซื้อภาษาอังกฤษเอิ้นหยังก็
มัดรวม
Mushroom Organic 99เปอร์เซ็นต์นี่ครับ เป็นเห็ดปลอดสารปลอดสารเคมี
ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
เออปลอดสารพิษ เราทำเพื่อจำหน่ายให้ผู้บริโภคเพื่อสุขภาพหนึ่งได้สุขภาพสองได้แนวแซ่บนี่ครับพี่น้อง ฝากนะครับพี่น้องฟาร์มเห็ดฟางน้องข้าวใหม่นี่ครับพี่น้องโอเคครับผมฝากฝากติดตามน้องกันนะครับน้องช่องของน้องเพื่อนน้องเสกน้องไส้น้องไส้นี่ทีมงานเขาทีมงานผมกับโดนมาเทื่อดอก <laughs> จะกินได้มาอีกบ่ <laughs> พออยากเมียมามือนี้ อ่านี่ครับพี่น้องนี่เบิ้ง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 นะทีมงานเขานี่นี่มาก็ได้มาก็นั่นนั่นนั่นน่ะมาก็เบิ้งเบิ้งเบิ้งนะมาก็น้องไส้ครับนั่นนี่น้องไส้คนนี้
โอ้ย
ผู้ผู้ผู้เอออันนี้อันนี้ผู้ผู้เฮ็ด
บ่ได้ตั๋วมาเด้อ
อันนี้ผู้คั่วไก่ครับนี่ผู้คั่วไก่นี่ผู้คั่วไก่
อันนี้พอครัว
เดี๋ยวบอกคั่ว
พอครัวเลยครัวอีหลีพ่อม
เออคั่วอีหลีเออ ผมก็เป็นเจ้าของไก่เจ้าของฟาร์มไก่ฟาร์มไก่สอเชือดสิงห์ครับพี่น้องฝากติดตามนำแต่ว่าเป็นฟาร์มไก่ที่ว่าพัฒนาไก่นวม
อื้อหืออันพัฒนาเพื่อมาต้มนี่ไป
เออเพิ่งมาต้มนี่ มามาตีดิ
โอ้ย เป็นว่า
มาต้ม
จุดประสงค์หลักนี่พัฒนาการย้อมเพื่ออย่าง
เออมาต้มแมนเพื่อน้องนุ่งเลยละเฮ็ดทำมาเพื่อให้น้องนุ่งได้เป็นผู้บริโภคได้มากิน
นี่แหละ อื้อหือ
มันดีวะ
มันดีที่สุดเลย
เออนั่นแหละบอกเลยนี่
พัฒนาต่อไปไอ้ยินดีน้ำนี่
อ่าเบิ้งครับเออสุดยอด นี่ครับเดี๋ยวอันนี้รอรอรอให้มันให้มันเปื่อยให้มันแซ่บครับพี่น้องเด้อเนี่ยพี่น้องว่าหันผมไปโปรโมทป้ายนะครับป้ายอ่าเห็ดฟางกันวะเห็ดฟางน้องเข้าใหม่
เดี๋ยวสองอาทิตย์เด้อ
อันนี้คือผลผลิตที่เพิ่นได้นะครับนี่ครับพี่น้องผลผลิตที่เพิ่นได้ ดอกอาจจะน้อยแต่ยังแต่ว่าดอกประมาณนี้เนาะแต่ว่าจะมี
แม่นครับ
ไม่มันอันนี้มันช่วงปลายลงแล้ว
เออ จะเป็นช่วงปลายลงบ่แต่ว่าอาจจะมีดอกแง่ดอกน้อยเดี๋ยวอยู่ในฟาร์มหันผู้ใดต้องการสิมาเบิ่งงานหรือมาเบิ่งผลผลิตหรือมาเรียนรู้เราสามารถมาเรียนรู้ได้หมองนี้นะครับบอกพิกัดบ้านของข้าเฮาบ้านห้องคาตำบลน้ำคำใหญ่จังหวัดยโสธรอืมถ้าถ้าเดี๋ยวเบอร์น้องเบอร์ของน้องชายเพิ่นเดี๋ยวจะลงไว้ที่หลังไว้ไว้ลงในในนี้ดอกแต่ว่า ถือถึงว่าผู้ใดที่บ่ฮู้จักติดต่อผมได้ทางเฟซก็ได้ครับทางเฟซทางไลน์ผมมีให้นี่
โอเคครับผม
เฟซผมบ่ฮู้จักเนาะครับผมพี่น้องนะนี่ครับผลงานผลผลิตเพิ่นเพิ่นก็มีทั้งส่งทั้งขายหน้าหน้างานก็มี
ส่งก็มีครับเพิ่นเปิดโรงงานเย็บผ้าอยู่ทั้งบ้าน
ส่งก็มี บ่แม่นส่งบ่แม่นส่งกางเกงนี่
คนละส่งแล้ว
เออคนละส่งไม่หมายถึงว่าผมบอกเล่าซะให้มันจบ
เออจักจะบอกได้อย่างเลย
เออ มีมีทั้งส่งขายส่งก็มีส่งแพ็คส่งเพิ่นก็มี หรือว่าเฮาสิมาขายหน้างานหน้าร้านหน้าฟาร์มเพิ่นก็ขายให้
ล่าสุดครับ มีละมีเดโก้แมน
อ่า อ่า
บริการตำฮอดมอง
เออ ตามห้องมองเอียงตำ
ตำฮอดมอง อ่าคนนี้ยังเอาเห็ดไปตำฮอดมือผู้บริโภคฮอดมอง
อ๋อตำโอเค นั่นน่ะแม่ของแท้ครับนี่ครับ
ครับ ส่งตรงจากฟาร์ม
ครับเบิ่งผลงานอีกรอบนึงครับนี่ครับ
นี่แหละครับ อืม
อ่าอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือช่วงช่วงช่วงหยังก่อนน้อง ช่วงช่วงโรยช่วงไปแล้วไป
ช่วงปลายแล้วครับปลายเกมแล้ว
ปลายลงปลายลงแล้วเพราะว่ามันดอกเล็กลง
ไปไปเก็บแล้ว แต่ว่า หัวเชื่อเพิ่นผู้ใดอยากได้หัวเชื่อไปปลูกไปหยังก็ติดต่อน้องเพิ่นได้
มีครบครับครบวงจร
ครับมีครบเอ่อถ้าไม่มีไม่มีเบอร์ไม่มีเฟซไม่มีอะไรก็ติดต่อผมได้นะครับ นี่เพจผมผมนี่แหละครับผมเนี่ยเนี่ยพวกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า อันหัวหน้าไก่นม
อืมหัวหน้าไก่นมศูนย์พัฒนาไก่นมสอเชิดสิงห์
นี่แหละของแท้ นี่แหละครับ
พัฒนาเพื่อ
เพื่อไอ้หมูสูต้มนี่นะ อ่ะโอเค
ยินดีนะพี่
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ที่ได้กินต้มไก่เจ้า
เอ้ยโอเคโอ้ยมาได้ดังต้มไก่กัดมันห่ม
ตั้งกันทมต้มไก่ไอ้
เออไม่ใช่เออห่มล่มล่มล่มมันแห้งครับ
ว่าเป็นฝนตกกันบ่
เออไฟมันโอ้ไปแล้วครับไฟมันไปรถพักกับนี่นะครับพักใส่เดียว
โอ้ย
อันนี้เขากับว่าที่ที่ไปย่ำดิที่ไปปน
สิไปปน
แต่ว่าเบิ่งทรงแล้ว เวลาหอดปนมันสีคือสิไม่มีปน
มันสิลาบ่ครับ
เออเอาใส่ซะใส่น้ำเออพอได้จะกินไก่ก็กินนะครับ ตอนไก่พอได้จะกินตอนเห็ดก็กินรสครับพี่น้อง
ทำไมใส่ผักก่อนครับ
นะ
เรื่องคือพ่อเฮ็ดติว่า
มีคนพักกันแล้วมั้งคะนี่
เออมันผักใส่วะ
ไม่พักใช่
ผักใส่อะไรทรง
โอ้มีคนพักเลยก็ต้องลงพักเลยค่ะนี่
เออ นี่ครับพี่น้องพอได้จะกินต้นต้มไก่แต่ไม่ได้กินต้นก็เอาตอนเด้อพอได้ตักเห็ดก็ตักเห็ดมักไผมักมัน
อันนี้เป็นเมนู
เมนูแปลกๆเออเป็นเมนูผสม
ผสม นูผสมผสาน
เออภาษาอ่าต้มไก่อีสานกับกับใส่เห็ดฟางเห็ดฟางน้องเพิ่นเออนี่
แม่น อันนี้เฮ็ดได้ทุกเมนู
อืม
เฮ็ดบ่ได้แต่ของหวาน
ป่นก็ได้
ฮะ
เห็ดป่นก็ได้ได้เห็ดนี่
แม่นบ่ครับ
ป่นเห็ดก็ได้ หรือจะเอาไปผัดก็ได้ หรือไปแกงก็ได้ นี่อันนี้คืออันนี้คือต้มไก่นี่
มันเป็น ต้มไก่ซื่อบ่นี่
ก็ใช้ได้คือกัน
นั่นแล้ว
โอ้ยของแท้อืม
บาดที่นี่ ลองมือเด้อพี่น้อง
อืม
เฮ็ดเอาไปเฮ็ดบัวลอยได้ปะครับ
ก็ก็ได้อยู่เด้
ฮะ
จะสิกินได้บ่
คัน คันคนสิเห็ด
อันเอากะทิจัดเด้อ
เออเอากะกะทิแห้งหน่อยหน่อยให้มันหวานหน่อย หรือเอาจะไปนี่ก็ได้ดิเอาไปผัดกะเพราก็ได้
น่น
ได้คือกัน
อือหือ
นี่เอาไปยำยำแห้งแซ่บยำใส่บุญเสียนใส่หมูสับ
อือหือ
แค่นั้นเห็ดเห็ดหูหนูเห็ดหยังอะ
แม่นครับ
ได้คือกันครับพี่น้อง
โอ้
มันทำได้เมนูทำได้หลายเมนูนะครับเห็ดฟางเฮาพี่น้อง
มันหลากหลายเดียวเอาให้ไป
เออ
adapt เอาได้เนาะ
แม่นครับแล้วแต่เฮาที่เฮ็ด
อืม
อ่าก็ฝากที่ตามนํ
ขนาดไก่นวมเนี่ยไม่ได้สิเตะเฮ็ดฟังเนี่ยนี่เตะเฮ็ดฟังเลยหมอบนี่นี่ผมผมผมส่งนี่
เฮ้ย ปัดตัวสีโป่ง
บ่สิบ่ความครับว่ะ
ผมยัน
เอาโอเคพี่น้องฝากติดตามมันแซ่บเชื่อผมแซ่บอี
อ่ะ กังทมต้มไก่
เออกังนี่แหละนี่แหละเบื้องอรดมีผู้เดียวในโลก โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะปรุงแล้วเด้นี่ครับพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง
นี่บ่ครับ นี่บ่
ครับบ่แม่นมาปรุงนี่นี่นี่ครับ
นี่แหละครับได้เวทีแล้ว
ต้มไก่เฮา ก็มาหน่อยโพดบ่นึกไหน
มันเป็นอจอพันพัน
อ๋อเป็นอจอเอ
ว่าที่เรียกว่าเสียวว่าว่าโยฝาโอ่งมามาใส่
อนี่ต้มไก่เฮา อืม
หาฝาโอ่งบ่เห็นที
นี่ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับถ้วยก็มีดอกนี่
ใจตัวเดียวนะครับนี่
เออไก่ตัวเดียว
เต็มมา
เออ
ไก่แท้ๆเด้อนี่พี่
ไก่ยังก่อน
หึไก่แท้ๆ
ไก่ไก่แท้ๆ
แม่น
มันบ่แม่นเด้
มัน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 ไก่นวมบ่นี่
บ่แม่น
หึ
มันไก่
โอ้โหมาหาไก่
เออมันไง ไก่ไงนะ
ใหญ่หลายจนบ่จนแบบว่าต้องห้องบักแกงคักได้พี่
โอ้อืม แน่น ครับพี่น้องมาเบิ่ง
ตัวเดียวสามกิโลไปได้นี่ว่าท่านเพิ่นว่า
เอ้ยบ่ว่าเนาะ
อืม
ลกขนออกแล้วดิ
มัน
สามโลคือเขาเบิ่งแล้วเนาะ
ผมไม่ได้โกงน้ำหนักว่าหายเลยพี่
แม่น
น้ำหนักว่าหายเลย
ตามนี้ละเฮาเอาครับพี่น้องครับ
เอาเอามาเลยเอาเอาพี่เอาไป
นี่ นี่ครับ
เออ
มันบ่มีซ่อนแต่ได้บัตรนี่
นี่ครับต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่เป็นหยังคือบ่มีซ้อน
บ่มีซ่อนแต่เด้ ไม่เอาซ่อนไปก่อนขนาด
เป็นหยังคือเอาซ้อนมาหยังนั่น
ไม่มันก็บ่ได้กินแล้วบ่ซ่อนมา
เป็นหยัง
มันบ่เห็นห่วง
โอ้ย โอ้ยเหลืออีกหลายน้องอีกหลาย
ได้กินแท้
ต้มไก่มามาพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
แจกอาวุธ
โอ้ยหอน
มาครับต้มไก่นวมของแท้
ครับต้มไก่ต้มไก่น่วมต้มไก่น่วมเป็นหมอครับพี่น้อง
เอาปิดรายการ
เย็นรายการครับ ขอขอบคุณครับทีมงานทุกคนนะครับ ที่มาร่วมมือนี่ก็ก็เป็นแค่แค่ความสนุกสนานของของทีมงานเราทีมงานฟาร์มเห็ดน้องข้าวใหม่
อ่า
อีเอา
รายการซุ่มใกล้ยัง
ซุ่มโอ้ซุ่ม ซุ้มไก่สอเชิดสิง
ซุ่มไก่
อ่า
ผมฝากติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมี
ว่าให้ลูกให้หลานกินน้ำเท่า
EP ต่อไป EP ต่อไปอาจจะเว้นมาอีกอีกที่หนึงเด้ออาทิตย์ต่อไปก็สิว่าได้ดอกเพราะว่าเขาต้องไปเขียนเขียนเอกสารก่อน
อ่าฮะ ครับผม โอ้
ขออนุมัติก่อนเอา
อนุมัติพอพอบทบอยมันนี่
แมนครับผมเอาครับเซิร์ฟแซ่บครับมาครับพี่น้องเซิร์ฟแซ่บครับโอเค
มาแล้ว